ยายคะ ยายมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ บ้านยายอยู่ไหน
ที่นั่งเล่นของยาย
อ้าวแล้วบ้านยายอะคะ
อยู่นู่นค่ะ
แล้วลูกยายอยู่ไหนคะ
ลูกยายเป็นครอบครัวหมดแล้วค่ะ ยายอยู่คนเดียวค่ะ
อ้าวแล้วยายเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะคะ แล้วใครดูแลยายคะ
ยายรับจ้างคัดขยะเป็นวันๆค่ะ
อ้าวยายแล้วได้วันละเท่าไหร่คะยาย
รับจ้างขยะ วัน วันละสองร้อยบางวันก็ไม่มีงานค่ะ
อืมแล้วยายพอใช้ไหมคะ ยายลำบากไหม
ที่ได้วันสองร้อยบางที่ก็ไม่มีงาน ที่เงินเหลือก็เอามากิน ยายก็มีความสุข ยายก็เป็นแบบนี้แล้วลูก ยายมีความสุข ยายเข้าใจ ชีวิต ของยายก็มีแค่นี้แหละลูก
เนี่ยค่ะ ยายเนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งตัวอย่างของคนที่สู้ชีวิตนะคะ ยายอยู่คนเดียว ยายทำงานเลี้ยงตัวเอง แต่ยายบอกว่ายายมีความสุข แล้วยายก็รู้จักเก็บหอมรอมริบเงินนะคะ เอาไว้ใช้ในวันที่ยายไม่มีงานค่ะ นะทุกวันนี้ยายบอกว่ายายมีความสุขดีค่ะ แล้วพวกคุณล่ะคะ คิดชีวิตของคุณยังไงค่ะ แม่เอ็ม